เทคนิคสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ถ้าวันนี้เราขาดความมั่นใจ เราก็ไม่อยากจะทำอะไรถูกต้องไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์ การทำคลิปวิดีโอ การไลฟ์สด ไม่มั่นใจ มันไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้น เทคนิคที่ทำให้คุณมั่นใจเลยนั่นก็คือ การเปลี่ยนภาษาที่คุณคุยกับตัวเองสำคัญมากๆ เรามักจะบอกตัวเองว่าฉันไม่มั่นใจ ฉันพูดไม่เก่ง ฉันไม่สวย ฉันทำไม่ได้ เราจะพูดแบบนี้ทุกวันทุกวันซ้ำไปซ้ำมา มันเลยทำให้เราเป็นคนนั้นอัตโนมัติ ถ้าคุณอยากจะมั่นใจ คุณลองโปรแกรมตัวเองใหม่ค่ะว่า ฉันเป็นผู้หญิงที่มั่นใจ เช้ามาคุณพูดกับตัวเองแบบนี้ กลางวันคุณพูดกับตัวเองแบบนี้ ก่อนนอนคุณพูดกับตัวเองแบบนี้ สามเวลา ฉันเป็นคนมั่นใจ ฉันเป็นคนที่ทำคลิปเก่ง ฉันเป็นคนที่ขายเก่ง ฉันเป็นคนที่พลังงานสูง ฉันเป็นคนที่ไลฟ์สดเก่ง คุณโปรแกรมกับตัวเองแบบนี้ และมันจะเป็นคุณอัตโนมัติ เวลาคุณทำคุณจะมั่น